สวัสดีครับผมมิกจากมิกฟาร์มยานะฮะคุณพ่อคุณแม่หลายท่านนะฮะที่เป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่นะฮะ หลายคน อาจจะ เคยแย่งของจากมือลูกนะฮะ ก็แต่ถ้าใครไม่เคยก็ดีแล้วนะฮะผมก็เคยเช่นกันผมก็รู้สึกผิดเหมือนกันนะ ก็ บางทีแบบลูกไม่ยอมกินข้าวอะไรเงี้ยเราแบบมัวแต่เล่นอะไรเงี้ยก็แย่งของจากมือลูกนี่รู้สึกผิดเหมือนกัน แล้วจะมีเทคนิคอะไรนะฮะที่ทำให้ ไม่ต้องแย่งของจากมือลูกนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดูเรียนรู้เทคนิคกันนะฮะเพราะว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีมากๆนะฮะการแย่งของจากมือลูกเนาะ นะฮะ ก็มีเทคนิคหลายข้อก็มาดูกันนะฮะ ถ้าไม่แย่งของจากมือลูกนะฮะแล้วคุณพ่อคุณแม่เนี่ย จะทำยังไงดีนะครับข้อเทคนิคแรกนะฮะ ลองขอลูกดีๆก่อนนะฮะ ถ้าลูกไม่ยอมให้เลยนะฮะไม่ยอมคืนของที่อยู่ในมือให้คุณพ่อคุณแม่ลองขอดีๆก่อนนะฮะอย่าแย่งของจากมือลูกเด็ดขาดมีข้อยกเว้นนะอย่าลืม ยกเว้นของที่เป็นอันตรายเช่นกรรไกรมีดคัตเตอร์อะไรก็ต้องเอาออกทันที ห้ามให้เล่นนะฮะ ข้อต่อไปนะเมื่อลูกให้อย่าลืมชมลูกด้วยนะครับอันนี้เป็นเทคนิคที่ดีนะ เมื่อขอของจากลูกได้แล้วนะฮะอย่าลืมชมลูกนะฮะลูกจะเรียนรู้ว่าการที่เขาทำพฤติกรรมแบบนี้ เขาจะได้รับคำชมจากพ่อแม่นะครับ ข้อต่อไปพ่อแม่ก็ต้องรู้จักขอลูกนะอันนี้ แฟร์นะแฟร์ใช่ไหมฮะ เวลาอยากจะหยิบของลูกเนี่ยนะฮะ พ่อแม่ก็ต้องรู้จักขอลูกเช่นกันนะฮะลูกจะได้เรียนรู้ว่าไม่ว่าใครก็ตามเวลาอยากได้อะไรที่ไม่ใช่ของของตัวเราเองเนี่ย เราต้องรู้จักการขอ เด็กในวัยเกือบ2 ขวบก็จะมีอะไรเป็นของตัวเองก็เช่นตุ๊กตาหมีอะไรเงี้ยก็ต้องขอเขานะ อันนี้ก็จะเอาไปปรับใช้นะเนี่ย นะฮะ เราก็ต้องเรียนรู้การขอนะแล้วก็ต้องรอด้วยนะรู้จักการรอนะฮะเมื่อลูกอยากได้อะไรเขาก็จะรู้จัก การขอจากพ่อแม่เช่นกันนะฮะเป็นตัวอย่างที่ดีให้ลูกเห็นนะครับ เป็นตัวอย่างที่ดีให้ลูกเห็นก็คือพ่อแม่รู้จักการขอรู้จักการขอบคุณกล้าที่จะขอโทษกันนะฮะ เมื่อลูกเห็นตัวอย่างที่ดีจากพ่อแม่ลูกก็จะทำตามนะฮะเป็นธรรมดานะครับ นะฮะเขาเรียกว่าแม่ เขาเรียก พ่อแม่ปูสอนให้ลูกเดินตรงไม่ได้นะฮะ เขามีคำพูดโบราณเนาะ อย่าเอาชนะอย่าแย่งของจากมือลูกนะฮะอย่าพยายามเอาชนะลูกยื้อแย่งกันอย่างเงี้ยถ้าลูกไม่ยอมให้ให้รอก่อนนะครับ ค่อยๆคุยจนกว่าลูกจะยอมให้ นะฮะอีกเทคนิคนึงที่น่าสนใจก็คือนำของชิ้นอื่นมาแลกนะฮะถ้าลูกไม่ยอมให้สักทีก็ลองเอาเบี่ยงเบนความสนใจเอาของชิ้นอื่นอ่ะป๊าให้อันนี้ ลูกให้อันนี้อ่ะสลับกันนะฮะเพื่อเป็นการ รู้สึกว่าพ่อแม่ก็ยอมนะฮะยอมแลกนะฮะ รู้จักการขอเช่นกันนะฮะ ก็บทความนี้ถือว่าเป็นประโยชน์นะผมจะนำไปปรับใช้นะฮะมันเป็นประโยชน์กับผมผมคิดว่าอาจจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านเช่นกันที่มีลูกนะฮะ ก็อันนี้นำมาจากบทความของบล็อก ใน Blockdit นะฮะในเพจของ Basic Skill ไทยนะฮะ ขอบคุณที่ติดตามชมครับไปแล้วครับสวัสดีครับ